อ่ะ อึมอึมแล้วทำให้ฟ้าสวัสดีครับ พอก็เช่นเคยครับนะ มาเลี้ยงวัวเหมือนเดิมครับนะก็ สภาพ ช่วงนี้ครับเข้าหนาวนะครับนะ เข้าหนาวแล้วเข้าหนาวแล้ว เข้าตุลา ตุลาก็หนาวแล้วครับนะมันลบโฮมไทยนะครับอากาศจะร้อน เพิ่นก็หากินเครือกิน ใบไม้ครับนะหญ้าก็เริ่มจะน้อยลงครับนะกระปุปลากินเครือครับนะ ตรงนี้มี พลพรรคพวกหลายนะครับนะมีทีมงานหลายครับ มาถึงเปิดเจยถึงหนองวันแต่ว่าไม่เห็นครับ ท่านเห็นไผเห็นได้ยินแต่เสียงกะโลงงัวสโลงควายครับนะ นี่งัวSanMinifarmก็กินอยู่เลาะๆแหละนี่ไปเบิ่งควายจังหน่อยอ่านี่ควาย ควายแต่ผมพ่นครับ ควายดอนครับควายดอน เออมันยังน้ำงัวเสือไป เห็น สีงัวว่าว่าตะมูเจ้าของคือจังได พ่น มีควายสังวานหน่อยครับควายประพ่นแล้วก็ ควาย แม่เงียมครับน้องโยมาเลี้ยงนะ อยู่นี่ละ ซึ่ง เสียงกระโหลงนี่เป็นเอกลักษณ์ครับเสียงดังบักยางแห้ง ควายน้องโยเสียงดังแห้งๆควายแม่เงียมครับนะ งัวSanMinifarmเสียงยินนี่นำหาครับ นำหาตัวนี้ครับเนี่ย เสียงสองอันนี่ ดังครับ คนนี่ไปหาฟืนอยู่ไสบุคน มาหาฟืนกับก้นมันครับนี่หน่วยใหญ่ เสียงดังครับ อุ้ย ดังน้ำลูกไม้ครับนี่เป็นลูกไม้ทั้งคู่ครับเนี่ย ลูกไม้ดังแห้ง ลูกไม้หน่วยใหญ่ ดังไกล ย่ำนะฮะยังไง ลูกไม้ดังไกล โอ้ไม่ยันตัวนี้ ฮะ แมน โอ้ ผู้เดียวนี่ละ โอ้ผู้เดียวคนเบิ่งหลาย เอากลมันว่าสัน นี่บอกคนหาฟืน ครับ ใหม่ไฟใหม่ครับนะ น้ำมันเบิร์ดดอกฟืนครับนะ
บ่ได้เอามีดมานำ
เอาก็บ่เป็นหยังเด้อ
โอ้ นี่
เอารถมาใส่เอาก็ได้ตัว
เขาประกันทางไหนเห็นบ่
หางว่านไปขุดมันอยู่ทางพุ่น แต่ว่านอกนั้นก็บ่เห็นเห็นเท่าเจ้ยบ่
อืม
อยู่บ้านนี่
ไอ้ฝุ่นเราเป็นข้างนู่น
โอ้ไปอยู่บนเก่าเขาตัวหั่น
งอที่ฝุ่นนะ
อืม โอ้อันนี้บ่ดังครับเนี่ย
ย่างเที่ยงเลย
ฮะ แพงเอามาใส่เฮ็ดหยังก็มันแพง มันสิเสียถ้ามันแพง
ขาวโบงมงไว้ตั้งไหนล่ะ
บงๆได้นี่
ปลาเหรอ
โอ้พุ่นคนเลี้ยงควายคนหนึ่ง ไปหาหางหนูบ่นั่น เอาตอกอีหยังบุนี่ ตอกสารหยังสิไปมัดหยังบุนี่ นั่น ถางป่า รถถังถางป่า เอาลูกหายได้โย ลูกมันหายแม่นบ่ กะโหลงมานี่ลูกหายไหม อันนี้ได้เฮ็ดคือซื้อเนี่ยนี่ ของไผนี่ ซื้อมาบ่
ขาวอยู่ในป่านั่นบ่อยู่
ขอ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ขอหลอด
โอ้ยแกผง
มันคือหลอดแต่มันบ่มีเสียง สมชื่อแท้
มันมีเสียงกับบักยางแพง
อ๋อมันคืองัวเนาะคือว่าเขาจะมาเฮ็ดเฮ็ดอยู่เฮ็ดลูกไก่ไม้มันบ่ดัง
มันก็บ่ดังคือเก่าตัวเนี่ย
มันก็ดังเท่านี้แหละเนาะ
เว้ยมันบ่คือดอกแขนหนักซื่อตัว
มันหนักดอกเบาคือบักนุ่นนี่โอ้ตอกก็บ่แล้ว
เห็นก็ควายจังได้ยิน
เออต่อไปเฮ็ดหยังนี่
ตอกไว้ใส่ห่อข้าวต้ม
โอ้ ปานนั้นตัวเดียวนี่ แล้วอยู่ทางป่าไผ่นี่ก็มีแต่ตอกบักโยตัวนี่แหม
แม่นกับน้ำหมาก
<laughs>
แต่ว่ามีน้ำหมากก็ขี้ตอกมันมีไผดอก
มันขอยไปใส่ละบัด โอ้ยกินวงได้ใดนี่แหละครับ ลงมา ถาหมู่ก็บ่เห็นหมู่จักเทื่อก็เลย ดึกตัว
ที่จริงแล้วฟ้าไฟมันท่าแรงเนี่ยไฟแบบตัวนี้มันท่าเขาแรง
ไป
มันบ่เห็นหมู่มันเนาะมันท่าเขาแรงคือที่เรื่องของแรงนั่นคน ไอ้ลูกมันกินนมอยู่มันเลย
ว่าสิมารอรอแลๆไปกินน้ำนี่ เวลาพอได้กินน้ำแล้วนี่ อืมผู้หอนทบัดนี่ครับอยู่ดีอยู่ครับเนาะมีหมูหมูควายมักควายครับนะมักเสียงกะโหลง จักมักควายจักมักเสียงกะโหลงครับนะ ดูดียาครับพอได้กินครับ เดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับ ตอนนี้พื้นที่เฮาก็น้อยแล้วเนาะแม่ติ๊กก็ไปพ่ออยู่ไกลๆครับนะ เออ กินอยู่นี่อยู่ดีสันมีสันมีเสียงปลงเปงเลง นะ เป็นหมู่เพิ่นเพิ่น ค่อนข้างจะอยู่ดีครับนะคุณ มวนนี้พูดอีกแล้ว ไม่อยากเข้าไปใกล้นะครับนะเพราะว่า เพิ่นสิว่าไปไล่เพิ่นซิเด้ อยู่มันไกลๆห่างๆเอา ก็ซ่อมเอาครับ พุ่นเอาไปปลาพุ่นว่าสิไล่ไปกินน้ำยังได้สิสอดได้พุ่นมัน ไกลไปหนาเด้ทางพุ่น ไปดักก่อนครับ ไปพุ่นบ่ได้กินน้ำง่ายครับ จะออกมานี่นะครับนะ ไปสอดพุ่นแล้ว เนี่ยเวลาดมากครับเพราะฉะนั้นบ่ได้กินน้ำกันครับ มันร้อนครับนะกินน้ำสม่ำเสมอเพื่อเพื่อจะอยู่ดีครับนะ ถึงมีน้ำถ้าเฮาบ่ลัดไปกินก็บ่กินนะครับนะ บ่ฮู้กันมันเป็นจังซี่มาแต่ใดครับนะ ถึงสิฮู้ว่าบ่น้ำกินถ้าแม่นบ่อยู่ในทุ่งในหยังสิหิวอีหลีครับนะ ถ้าบ่ได้กินเบิดมื้อเพิ่นสินำหากินอยู่ครับนะ แต่ว่าถ้าอยู่ในป่านี่เพิ่นก็สิกินไปซี้ล่ะ ไปทุกทิศทุกแดน ไปละพี่สอดพี่ล่ะ นี่ ขึ้นมาฮู้นี่ล่ะ เอาไปนี่ล่ะครับ โอ้ฮ้อน มีหญ้านะครับเนี่ย บ่ค่อยมีใครเข้ามาเนี่ยมีห้อยอยู่ ห้อยงัวหรือควายจักเนี่ย ห้อยกัดไปเรื่อยอยู่ น่าจะเป็นควายมากกว่าครับนะงัวบ่ค่อยมีเห็นมาทางนี้นะตอนนี้ฟ้าบ่เคยมาครับ เพราะว่า บ่ได้ปล่อยมันมานี่เลยส่วนมากก็จะอุ้ยหามันไปกัน หนูครับมีหนูครับ หนูกวัดหากิน มาแล้ว มาขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับขึ้นมาเลย พี่มีหญ้าอยู่ครับ กินมากสิแหละพี่มาละพี่ปองมาหนีตีนี่ อืม อืมด้านล่าง ข้างน้อยกับแปลนก็นี่ครับเพราะว่าควายหมุนแหน่งัวหมุนแหน่ มีหมูหลายหมุนไปหมุนมาแปลนครับนะ เริ่มทยอยมา มันกินหญ้านี่จักหน่อยนะ พุ่น มา จาน จานกินดีครับหญ้านี่ ขาวคำใหญ่ๆเลย กินบ่ยางบ่ง่ายครับ กัดกินกัดกิน ต้องไปดักหมูนี่ก่อนหมูนี่ตัวยางตัวแรกก็คือสมโชคครับ สมโชคยางผ้าหมูเลาะยางเดียว โอ้ ไปได้ปะ หกเหืออู้มีแต่ห้อยหนูครับยิบ หนูหากินฮะขุดกินหากใหม่นะครับกิน ต้นจานก็มี หาปองออกพอปะ นี่ครับ เพิ่นออกไปนี่จักหน่อยก็สิไล่ไปกินน้ำนะครับนะเพิ่นกินจริงหนีก่อนจักหน่อยกัน พอหอมปากหอมคอครับ มาคบกันคบกันไป มันครบแล้วนี่ เออ กลับมาเด้อ มันฝูงเร็วครับนะฝูงสายอยู่ฝั่งพุ่นก็มีครับ เออเออกลับเลย อันจีละอันจีรัดตัวหนึ่งตัวหนึ่งผลยางหนีครับ จะได้กินเอาบ่น้ำ มาครบไป ไปออกทางกว้างครับทางเปลี่ยนแล้วกัน อยู่ในป่าเนี่ยบ่ ได้หรอกครับหกเกินไป หมุนออกมากัน นี่ ออกกว้างๆกันหน่อยครับ ดักตัวนี้เองหน่อยออกมาครบมันจึงไล่ไปรอบเดียวเลย นะ น่าจะนานอยู่ครับนะ เสียเวลาโดนอยู่ดอกคือสิบ่ได้ไปงานนะเพิ่นมีหญ้ากินอยู่ก็บ่อยากไปกวนเพิ่นนำนะครับนะ ก็จะรออยู่นี่จังหน่อยรอให้ครบสุดตัวก่อน เนาะจังสิไล่ไปกินน้ำกินออกไปนี่แล้วครับนี่ นี่เส้นนี้ละเส้นลงไปมูนครับ ตาน้ำนี่ก็ให้มันกินสักพักก่อนนะ บรรยากาศก็โดยรวมๆซ้ำนี่ครับนะสำหรับมื้อนี้เนาะ มีควายมานำนะช่วงนี้ก็มีควาย มามีงัวมาใหม่มีควายมาใหม่เพราะว่าพื้นที่ จำกัดครับนะพื้นที่จำกัด แล้วก็ น้ำแกงมานะท่วมไปหมดแล้วก็เพิ่นบ่มีบ่เลี้ยงแล้วก็ ทุกปีบ่เคยมีควายมานะครับนะมีปีนี้เพิ่น เปลี่ยนมาทางนี้นั่นก็ ก็แล้วแต่สิมานะครับเพราะว่ามันเป็นที่ มีหลายเจ้านะเพิ่นก็คุยกันเอานะเฮาก็มาเลี้ยงคือกันนะแล้วแต่ เจ้าของที่เพิ่นบ่ว่าเฮาก็บ่ยากครับนะ อันนี้เป็น แล้วแต่ไผตามมันละกันเนาะSanMinifarmก็มาเลี้ยงงัวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะ แต่ว่าควายก็บ่ฮู้กันครับเพิ่นเพิ่นบ่ว่าก็บ่เป็นหยังครับนะก็แล้วไป นั่นปสิมาทางนี้ครับนะเดี๋ยวสิไล่ไปกินน้ำครับ เห็นแต่ฝูงเร็วเลยครับเนี่ย ฝูงเร็วเฮานี่มาตลอดเลย อืม เฮ้ยออกไป อืม ลุงสาวอยู่ไส อืม มาดู ห้องหากันครับมาดู อยู่ไสเนี่ย มันเป็นสิคืออยู่บ่ คลิปต่ออยู่มั้ง เฮ้ย เอากินน้ำกินน้ำดูเอา เอากินน้ำดู เฮ้ย มาดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันบ่โฮมกันมาสิเฮ้ย กินน้ำ เฮ้ย เฮ้ย มาบ่พร้อมกันกันสินี่ครับปัญหาจักหน่อย ไล่ไปบ่ไปคันพร้อมกันแล้วนี่นักมวยใหญ่นี่ไปครับไล่ง่ายเฮ้ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ย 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 ทาง กินน้ำ นี่ครับตัวดีครับ อืม มันย่ำยาง ข้างนี่แว่ยางดีครับนะแต่ว่ามันย่ำไรถ้าแถบบ่อย่างเงี้ยครับมันสมโชคเฮ้ย หนึ่ง เฮ้ย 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 เอาไป วีซับ เฮ้ยอ่ะหมูโดยรวมหมูใหญ่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดู หนึ่ง เฮ้ย ต้องให้ทวีศัพท์บอกก่อนครับอ่านอ่านทางทาง เฮ้ย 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 อืม กินน้ำกินน้ำ พยายามบอกนะครับว่า คำสั้นๆก็ได้ครับน้ำยังมันสิได้ไปกินครับมันสิได้จำได้นะครับว่าเขาอะไรลักษณะนี้ต้องไปกินน้ำครับนะ น้ำไอ้ เอ้ย ซ่าครับเป็นจังซี่ครับ มันไปคัดหูอีกแล้ว อืมเฮ้ย นี่ครับ สัญญาณครับนะเข้าสัญญาณ มันเอ่อวินไหลมาอยู่ฝ่ายเดียวกันครับนะ มันจะฆ่าคัดนะครับมันจะสั้นมันก็รุดครับ จับบ่ได้อยู่ในคอกอะไรครับอยู่สี่เป็นสี่ครับนะ เขาใกล้บ่ได้นะครับหูดีครับจังหวะนี้ เฮ้ย หนึ่ง หนึ่ง เฮ้ย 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 เห็นหมูควายครับนะเฮ้ย มันสิเลี้ยวเฮ็ดหยังไงนี่กินน้ำนั่นนั่น อืม มันตลอดเลย อืม ไอ้ อืม เฮ้ย เฮ้ย ไปดู ไปควายครับงัวมีตัว พอเจออยู่ เฮ้ย กินน้ำเลย สิเลี้ยวหาหมูครับว่าท่านได้หอดน้ำไป โอ้หมูนี่มากินน้ำครับ เฮ้ย ไป ถือแผลใช่ไหมคือไม่ ยัง เฮ้ย อ่านอ่านอ่าน อยังนั่น ฮะ อันนี้ ว่านไปฟังพูน ไปป้อมรู้ เฮ้ย กินน้ำห่วย ไปได้ไหม อืม เฮ้ย เอาแม่นมันถมแล้ววะทางนั้น เฮ้ย
เตะพอดีว่ะ
บ่เตะ งูคอนี่บ่เตะ แต่ว่าคออื่นบ่แน่ เฮ้ยลง
ได้รู้ตัวหมดเลย
เฮ้ยลงไปยังอีกเราลงกินน้ำยังไปยังอีก เฮ้ย ลง ลง อืม น้ำมาแห้งแล้วครับเนี่ยเริ่ม มันบอลให้ลงว่างบ่ลงสิได้บัด เอ้ยปุ่นมักไปหลอดบนหยังบนหกหกปุ่น เอาว่าซ้ำนี่ครับเนาะ มาเจอกันอยู่นี่แหละมาแต่เห็นแต่คนหัวมาเห็น
เห็นมานั่งเด่น
เออขอบคุณสวัสดีครับมารับชมครับ ครับผมสวัสดีครับ